พบกับ EP ที่ 18 คั่วพริกกระดูกอ่อนครับ เชิญครับแม่ครัวมีอะไรบ้าง
กระดูก ปักตองกะปิ เครื่องใบมะกรูดน้ำตาลเกลือ
ลุยครับแม่ครัว
เร็ว
ติดแล้วครับ โอ้ อะไร
มาเลย มึงยาวมึงเออเดี๋ยวมึงเจอดีว่าคุกอันนี้มึงพูดเลย นะ โอเคลงมาเจอไม้มากู
นะครับขั้นแรกเราต้องทำอะไรก่อนครับ
กะป
กะปิใส่เข้าไปนะครับอันนี้เป็นน้ำซุปของน้ำกระดูกนะครับ
ิ
ใส่ลงไป นะครับ ทำการละลายเคี่ยวกะปิก่อนนะครับ การเคี่ยวละลายกะปิ ใส่พริกแกงลงไปจ้า เครื่องคั่วพริกแกงคั่วพริกนะครับ คั่วพริกนี้ครับเราทำการ ตำเองปั่นเองนะครับ รสชาติแน่นอนอยู่แล้ว ดูครับขอดูเครื่องพริกแกงหน่อย ดูนะครับ ข้นๆเลยจ้า ข้นๆ นะครับ ทำการเคี่ยวก่อนนะครับ การ ให้เข้ากัน
ใส่กระดูกลงไป
ใส่กระดูกอ่อนลงไปนะจ๊ะ อ่อนนะจ๊ะ กระดูกอ่อน อ่อนจ้ะ อ่อน นะจ๊ะ
อุ้ย ชื่อเลย
อ่อนจ้ะ ใส่ลงไปจ้ะ ลงไป เคี่ยว
ปิดฝาก่อน
การ
ปิดฝา
ซ้ายขวานะครับ การเคี่ยวก่อนนะครับ ไม่ค่อย ทำ ชิมดู เคี่ยวครับ
ใส่เกลือ
ทำการใส่เกลือนะจ๊ะ เกลือลงไปก่อนนะครับแกงเดือดปุ๊บปุ๊บ ตอนนี้อากาศค่อนข้างจะครึ้ม การเคี่ยวกันจ้ะ แกงเข้าไปแล้ว
มันก็เนื้ออะไร
เคี่ยวเข้าเนื้อกันแล้วก็ปิดไฟหนึ่งรอบนะครับ ไม่เดือด
ตีกว่าว่ากินร้อย
ปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดดูนะครับหน้าแม่ครัวแมวแมว
ไม่ว่าไงเดี๋ยวกินไป
ค่อนข้างจะอร่อย ลองชิมอีกหนึ่งรอบนะครับเป็นไงรสชาติ
นี่เลยไปได้ยัง
โอเค ผมทำการชิมนะครับว่ารสชาติถึงหรือยัง
ไม่เริ่มทานทีเนี่ย ไว้มึงกินหมอเป็ดแต่ยังนี่ ไม่ได้น้ำเลยไม่ได้น้ำที เป็ดแต่ยัง
ยัง
เดี๋ยวได้เกิดเลยตังลงไปตังลงไป
เค็มกับเผ็ด ยัง ใส่เครื่องไปอีกนะครับยังไม่เผ็ดพอ มันข้นๆใส่ฟักทองลงไปนะครับ
เดี๋ยวเริ่มตะเตาลงไป
ทอง สำหรับคนที่ชอบก็ใส่นะครับคนไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ใส่อย่างอื่น ฝา
น้ำ
ใส่น้ำลงไปครับ น้ำมาเคี่ยวเมื่อกี้เราใส่พริกแกงไปเยอะเคี่ยวไปครับเดี๋ยวมันก็แห้ง
ไอ้เองไม่ใช่ขนาดปันนี้มันนั้นเลยว่า
มัน
ไอ้ว่าป้าตองอย่าเพื่อที่
การ ใส่น้ำตาลลงไปนะ
เอาคนนี้ตั้งทุ่งกันเลย
ไม่ใช่
ใบมะกรูด
แล้วก็ทำการใส่ใบมะกรูดนะจ๊ะ แกงคั่วพริก
ดูก่อน ว่าคนนี้แกไม่ได้ตั้งเลย แกเคยซื้อไหม ฮะ
เฮ้ย ต้องมันเองด้วยต้องเคี่ยว เคี่ยวมันข้นแห้ง การชิมนะจ๊ะ เป็นไงบ้างจ๊ะ เยี่ยม
เพชรอันใดแต่เดี๋ยวตายไปแล้วเพชรอะไร
การเคี่ยวครับ
เดี๋ยวบอกที่แอนเบื่ออะไรเลยต่อเจ้า
การปิดฝา เดือดแล้วครับเดี๋ยวผมจะทำการชิมอีกรอบนะครับ ว่าจะอร่อยหรือเปล่า ดู เนื้อก็น่าจะเปื่อยแล้วนะ
น้ำตาไม่เปื่อยที่ เปื่อยน้อยๆก็ได้เดี๋ยวว่ากินนักตุ้ยมันเย็นใช่ไหม
แกงร้อนๆนะข้าวร้อนๆ
แค่นั้นเลยมัน
โอ้ย
เปื่อยน้ำตาอย่าเปื่อย ดี
อร่อยอะ
ตัวไหม เออ ตัวเจ้าอุ่นแล้ว เดี๋ยวเรากินถ้วยเลยนะ เห็นไหม
<laughs> ลิ้นจะป่อง
เดี๋ยวเรากินถ้วยหน่อยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเลยปิดว่าทีนะ เดี๋ยวตักไป
ขั้นตอนสุดท้ายก็เสร็จแล้ว เราก็ตักใส่จานนะจ๊ะแกงคั่วพริกกระดูกอ่อนนะจ๊ะ
แกงคั่ว
หอมนะครับข้าวร้อน
ชิมอีกทีสิชิมอีกทีสิ
ไข่ดาวไข่เจียว
เก็บชิมอีกทีสิ
แม่ครัวไม่ก็มั่นใจเท่าไหร่วันนี้ไม่รู้ยังไงก็ไม่รู้
เพราะว่าเทน้ำหวานเม็ด
โอ้
ก็กลายเป็นหมูจืด
โอ้ยร้อน
เก็บ มึงชิมไอ้นั่นอะไรยังหมูมัน
ร้อยเลย
หมู นวดอะไรใช่ไหม ได้ไหม
อย่าง
กุ๊กกู้ไม่ต้องกุ๊กกู้ ทำอะไรกุ๊กกู้ โอ้ตอนนี้เราทำใช่ไหม พี่ตา
ทำการตัดใส่จานกันนะจ๊ะ FC
ลายอย่างนี้
นะครับ สิทุกคนเมนูคั่วพริกกระดูกอ่อน สูตรยายชาตินะจ๊ะ ปักใต้ รับประกันความอร่อยแน่ๆ ฝาก FC กดไลค์ <laughs> กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับแม่ครัวร้อนแล้ว จุ๊กรู